รีวิวเครื่องเล่นเทป ซี ดี เอ็ม ดี นะฮะ วิทยุ แล้วก็ Line in ต่อจากโทรศัพท์ก็ได้นะฮะ ตัวนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Sharp นะฮะ โมเดล MD-F350 เครื่องตัวใหญ่เสียงดีมากนะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไฟร้อยนะครับลูกค้า มีสายไฟแถมให้นะฮะ แต่หม้อแปลงไม่มีให้นะครับ หม้อแปลงผมมีแค่ห้าสิบวัตต์ มันลูกเล็กไป ถ้าจะให้ดีต้องร้อยวัตต์นะครับ หาสั่งซื้อได้ตาม Shopee Lazada นะฮะ ลูกละร้อยกว่าบาท หนึ่งร้อยกว่าร้อยสามสิบกว่าบาทถึงสองร้อยกว่าบาทนี่แหละครับ แนะนำเป็นหนึ่งร้อยวัตต์นะฮะ สำหรับลูกค้าที่มีอยู่แล้วก็สามารถซื้อไปใช้ได้เลยนะฮะ มีสายไฟแถมให้ หูฟังเสียบปกติฮะ เอ ยู เอ็กซ์ ก็คือ Line in นะฮะ ตรงนี้นะครับ ใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวทดสอบในขั้นตอนต่อไป ตัวนี้อัดจากโทรศัพท์ ก็คือต่อจาก Line in เนี่ยลงเทปได้เลย ซี ดี ลงเทปนะฮะ เอ็ม ดี ลงเทป อัดจาก ซี ดี ลง เอ็ม ดี วิทยุลง เอ็ม ดี นะฮะ ได้หมด ระบบ เอ็ม ดี ใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวทดสอบในขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวผมจะทดสอบใน เอ ยู เอ็กซ์ ก่อนนะฮะ Line in ก่อนนะครับ ผมจะเปิดจากเครื่องนี้นะ
เพราะผมในฐานะที่เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการชุดนี้และเป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการศึกษาวิเคราะห์
นะฮะ สามารถต่อจากโทรศัพท์นะฮะ เปิด YouTube เปิดเพลงนะก็เข้ามาอัดที่เทปได้เลย
บทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ในการจัดทำร่าง
กด Record
รัฐธรรมนูญ
กด Record ตรงนี้แล้วกดกด
ก็ได้ทำร่างรัฐธรรมนูญรายมาตรา
Play นะฮะ อันนี้เริ่ม Record แล้ว
ในรายงานของคณะอนุกรรมาธิการซึ่งเป็นส่วนที่แนบท้ายไว้อยู่แล้วครับ
นะเริ่ม Record แล้ว วิทยุถึงขึ้นร้อยแปดนะฮะ ตำหนิก็คือหน้าจอ แอล ซี ดี เนี่ย แอล อี ดี เนี่ย ติดแบบจางๆ แต่มีตัวหนังสือให้เห็นอยู่นะครับ
ในขณะนั้นมีกระแสเรียกร้อง
อันนี้ขอคนรับได้นะ ใช้ได้ปกติ เมนูเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ
เพื่อที่จะ
หน้าจอ แอล อี ดี เนี่ยติด
แก้ทั้งฉบับ
เบาๆบาง
ตั้งสสรขึ้น
ๆ อ่า เวลาเราหยุด record ปุ๊บเราก็
ก็ได้ร่วมลงนามในการเสนอ
เดี๋ยวทดสอบฟังนะฮะ กอเดี๋ยวกอกอเทปมาใช้ตรงนี้ได้เลยนะฮะ กอเทป next ซี ดี อะไรมาใช้ในฟังก์ชันของ เอ็ม ดี ตัวนี้ใช้อันเดียวกันหมดนะ แล้วกด play
มาถึงเรื่องนะครับ
เดี๋ยวรอฟังที่อัดจาก Line in นะครับ
เราสามารถที่จะ
รายมาตรา
นี่ฮะ ที่อัดจาก Line in เมื่อกี้เข้าเทป
ในรายงานของคณะอนุกรรมาธิการ
อันนี้เปิดโหมดเทปอยู่นะครับนะฮะ
ซึ่งเป็นส่วนที่แนบท้ายไว้อยู่แล้ว
ขึ้นจางๆนะฮะว่าเทปนะฮะ จอไม่ค่อยชัด
ร่างดังกล่าวไม่ได้นำเสนอต่อ
นะฮะ อันนี้แจ้งตำหนิคือจอไม่ชัดแค่นั้นเองนะครับ
เพราะเหตุผลว่า
อันนี้ปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะฮะ พวกฟังก์ชันต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลย เอ ยู เอ็กซ์ คือฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะฮะ
เพื่อที่จะ
พวก record ซี ดี to เอ็ม ดี นะฮะ กดตรงนี้ได้เลย
ตั้งสสร
เครื่องเล่น เอ็ม ดี ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ต่อไปจะเป็น ซี ดี นะฮะ อันนี้ผมใส่แผ่นไปแล้ว ซี ดี เวลาจะเล่น ซี ดี กด play ตรงนี้ได้เลย เวลาจะเล่นเทปก็กด play ตรงนี้ได้เลยนะฮะ เล่น ซี ดี ก็กด play ตรงนี้มันก็จะมาที่ ซี ดี เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ record นะฮะ ซี ดี ลงเทป ก็ใช้เหมือนกันนะฮะ
ศรัทธาท่านมาก เห็นผลงานท่าน
เดี๋ยวเริ่มเล่น ซี ดี ใหม่นะ จะ record ซี ดี ลงเทปนะครับ กด record แล้วกด play ไม่ได้ เดี๋ยวจะลองอัด ซี ดี ลงเทปดูนะฮะ น่าจะเริ่มอัดแล้วนะครับ ก็คือกด record ใช้หลักการเดียวกันกับอัดจากวิทยุอัดจาก line in เมื่อกี้นะฮะ อ่า น่าจะได้แล้วลองกดดู กดเทปนะครับ เราจะฟังเทปก็ กดมาที่เทปก่อน ก็ นี่ฮะที่อัดจากซีดีเมื่อกี้นะครับ อันนี้เปิดเทปอยู่นะฮะโหมดเทปนะฮะ ต่อไปจะเป็นอ่า ซีดีลง เอ็ม ดี นะฮะเนี่ยกดตรงนี้จะขึ้นว่า ซี ดี to เอ็ม ดี นะฮะ แล้วมันจะเริ่มเล่น ซี ดี เลย มันจะเริ่มสตาร์ทนะฮะ จะเริ่มเล่น track แรกเพื่ออัดลง นี่นะ นะฮะ เลือกเล่นเป็น track นะครับ อันนี้ผมก็ยังศึกษาไม่เต็มที่นะ ลูกค้าถ้าซื้อไปก็ศึกษาเอาเองต่อเลยนะฮะ มันสามารถ อัดลง เอ็ม ดี หรือว่า อัดลงเทปได้ปกติเลยนะฮะ ทดสอบนะครับ ทดสอบฟัง เอ็ม ดี นะครับ เดี๋ยวผมเอาแผ่นออกมาให้ดูนะฮะ Stop เอ็ม ดี นะครับนะฮะ ใส่ เอ็ม ดี เข้าไปนะฮะ มันออก เบาๆมี สิบเอ็ด แท็กนะฮะ ขึ้น นะเจือจางหน่อยนะครับ
ด้วยใช่ค่ะ
เดี๋ยวน่าจะเป็นแท็กที่ สิบเอ็ด นะฮะ ที่อัดเมื่อกี้นะครับ เนี่ยอัดเมื่อกี้ล่าสุดเลย อันนี้เล่น เอ็ม ดี นะครับ เอ็ม ดี เสียงดีมาก เอ็ม ดี นี้ก็สามารถอัดจากเทปอัดจาก ซี ดี ลงได้เลยนะฮะ ซี ดี อ่านเร็วนะฮะ ซี ดี อ่านปกติอ่านเร็วมากนะฮะ อ่านได้ทุกแผ่นนะ แผ่นก๊อปแผ่นลาย รองรับ Audio ซี ดี นะครับ ไม่ได้รองรับ เอ็ม พี สาม นะฮะ รองรับ Audio Tape นะฮะ นะครับ อันนี้ เอ็ม ดี นะครับ อ่า ต่อไปเป็นระบบเทปนะครับ เทปเป็นระบบพุทหมดนะฮะ เทป ซี ดี เป็นพุทหมดนะครับ ซี ดี ก็หน้าก็หลังได้ทุกอย่างนะฮะ เล่นได้ทุกอย่างเลยนะฮะ ซี ดี นะฮะ เวลากอเทปก็มากอตรงนี้ได้เลย นะฮะ แล้วกด stop กด play ข้างบน